ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทางด้านหนุ่มกะลาโผล่ขึ้นเวทีเล่นคอนเสิร์ตแรกหลังมีเรื่องดราม่าสีหน้าบ่งบอกกังวลชัดจากกรณีกระแสข่าวลือว่านักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวง หลังจากนั้นได้มีชาวเน็ตแห่โยงไปที่หนุ่มกะลา นอกจากนี้ยังไปย้อนดูโพสต์คุณจูนภรรยาของหนุ่มกะลาพบว่ามีการโพสต์ถึงเรื่องเมียหลวงเมียน้อยอยู่เป็นระยะโดยทางด้านหนุ่มกะลาไลฟ์สดชี้แจงข่าวลือมีเมียน้อยผ่านทางเฟซบุ๊กว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึก จากสิ่งที่เกิดขึ้นขอน้อมรับความผิดทั้งหมดสถานะกับครอบครัวตอนนี้แยกกับภรรยามา2 ปีมีการพูดคุยเรื่องหย่าล่าสุดเมื่อ2 วันที่แล้วภายในสิ้นเดือนนี้จะเคลียร์แต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียดอื่นๆเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการทำงานขึ้นเวทีคอนเสิร์ตให้ภรรยา 100% ส่วนเรื่องลูกที่ผ่านมามีเวลาว่างจากงานก็ไปเจอตลอดและจากนี้พร้อมจะดูแลลูกอย่างดีที่สุด ล่าสุดทางด้านหนุ่มกะลาโผล่ขึ้นเวทีเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกหลังเกิดเรื่องราวดราม่าโดยทางด้าน หนุ่มกะลามีสีหน้าไม่สดใสเหมือนเดิมแม้ลูกค้าภายในร้านจะร้องเต้นกันตามปกติ และช่วงหนึ่งในคอนเสิร์ตทางด้านหนุ่มกะลาได้พูดว่าตอนแรกคิดด้วยซ้ำว่าจะกล้ามองหน้าคนดูได้ยังไงจะยังมีคนอยากมาดูตนเล่นอยู่หรือเปล่าทราบจากผู้จัดการว่า บางร้านที่จ้างไว้ลูกค้าเริ่มติดต่อมายกเลิกโต๊ะที่จองไว้บางร้านถึงกับขอยกเลิกงานแต่วันนี้ตนก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยากมาดูขอให้รู้ว่าทุกคนคือรอยยิ้มแรกๆของตนในช่วงนี้เลย ซึ่งระหว่างที่พูดก็มีแฟนคลับส่งเสียงเชียร์หนุ่มกะลาอยู่เป็นระยะ